สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องแจ๊บสูงแรกนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์สกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกนะครับ ประจำวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าคืนนี้จะมีคู่ที่เด็ดคู่ไหนกันเลยนะครับ
จะไปชมคู่ที่เด็ดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู บรรยากาศในกลุ่มนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มฟรีนะครับกลุ่มฟรีเข้ากันฟรีๆได้เลยนะครับ ดูบรรยากาศนะฮะที่ให้ไปนะครับ เมื่อวานก็ให้ไป 5 คู่ก็วินทั้ง 5 คู่เลยนะครับ เมื่อวาน ครับคู่ที่เด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับในรอบ 2 ทุ่มตรงนะครับ ระหว่างทีมยูเครนนะครับ U23 นะฮะแล้วก็อิตาลี U21 นะครับ อันนี้เป็นบอลทีมชาตินะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าจากการวิเคราะห์เป็นยังไงบ้างนะครับอยากไปชมกันเลยครับ ก็คู่นี้นะฮะคู่นี้ก็ดูจาก รายละเอียดนะครับ รายละเอียด อันดับคะแนนนะครับ อันดับคะแนนตอนนี้ก็ ยูเครนอันดับที่1นะครับมี3คะแนนนะครับ แล้วก็อิตาลี ก็มี3คะแนนเหมือนกันนะครับ ชนะ1นะครับยังไม่แพ้นะฮะแต่ว่าลูกได้เสียนะครับ ลูกได้เสียเนี่ย ยูเครนยังไม่เสียประตูเลยนะครับ ถือว่าฟอร์มกันยังดีอยู่นะฮะแล้วก็ผลงานที่พบกันก็ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับสำหรับ2ทีมนี้นะครับ ผลงานแข่งขันที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับทีมยูเครน3นัดแรกเนี่ยก็ แพ้2นัดนะครับ แล้วก็ชนะ1นัดนะฮะโดยชนะอินโดนีเซียU20 ไป 3-0 นะครับ ส่วนสกอร์ในครึ่งแรกนะครับ3นัดล่าสุดเนี่ยมีสกอร์ในครึ่งแรก2นัด แล้วก็มีสกอร์ในครึ่งหลัง2ลูกอีก1นัดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีสกอร์ทุกนัดนะครับสำหรับฟอร์มของยูเครนนะครับ ส่วนอิตาลี U21 เนี่ยก็มีสกอร์ในครึ่งแรก2นัดนะครับจาก3นัดล่าสุดนะครับ แล้วก็มีเสมอกัน 1-1 ในครึ่งหลังนะครับกับตุรกีนะครับ ในอีก1นัดนะฮะสรุปแล้วก็คือ3นัดล่าสุดเนี่ยมีสกอร์ทั้ง3นัดเลย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ สถิติของคู่นี้นะครับ ไปดูในเรื่องของราคากันบ้างนะฮะราคาคู่นี้เนี่ยที่มองว่าอาจจะเกิดสกอร์ในครึ่งแรกนะครับ ราคาก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ราคาเปิดแล้วก็ราคาปิดเนี่ย หมายถึงราคาก่อนแข่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ราคาต่อแฮนดิแคปเนี่ย 0.90 นะครับแล้วก็ต่อปปด้วยนะฮะ0เสมอครบครึ่งนะครับ หรือปปนั่นเองนะครับ 0.90 เท่ากันเนี่ยถือว่าสวยนะฮะ เป็นราคาที่สวยมากนะครับสำหรับคู่นี้น้ำสองฝั่งเท่ากันนะครับ ส่วนราคา 1x2 นะครับ 1x2 เนี่ย ก็ราคาทีแรก อิตาลีนะครับ อิตาลีต่อที่ราคา 1.91 เนี่ยก็ไหลขึ้นนะครับเป็น 2.10 แล้วก็ส่วน ยูเครนนะครับยูเครนก็ จาก 3.20 เนี่ยหล่นลงมาเหลือแค่ 2.88 เนี่ยหมายถึงว่า โอกาสที่ยูเครนวันนี้ น่าจะบุกนะฮะน่าจะบุกอาจจะบวมมาบุกสู้นะครับพูดง่ายๆ ส่วนผู้เสมอเนี่ยผู้เสมอลดลงแสดงแต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ น่าจะเกิดสกอร์นะครับก็ถือว่าวันนี้น่าจะเป็นสกอร์ที่อาจจะเสมอกัน 1-1 หรือชนะกัน 2-1 ก็ได้นะครับแต่ว่าในครึ่งแรกอาจจะมีอย่างน้อยๆ1ประตูนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะส่วนสูงเต็มเวลาเนี่ยสูงเต็มเวลาถือว่าโอเคเลยนะครับ 0.88 แล้วก็ 0.93 นะครับเต็มเวลาเนี่ย ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ถึง 0.90 เนี่ยถือว่ามีโอกาสที่จะเกิน3ลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะผมมองว่า มีสกอร์ในครึ่งแรกแล้วก็อาจจะเกิดสกอร์สูงเต็มเวลาด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ ยังไงก็รอติดตามผลนะคะ 2 ทุ่มตรงสำหรับวันนี้นะฮะวันที่6นะครับมิถุนายนปี 2024 นะครับหรือปี 67 นะครับ ส่วนได้ท่านใดก็สามารถจะเข้ากลุ่มนะคะก็กดเข้ากลุ่ม ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้ากลุ่มฟรีนะฮะเขากดเข้าไปเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ เข้าได้ทุกคนนะครับทุกเพศทุกวัยทุกอายุนะฮะ แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่กด ไลค์กดติดตามให้เสมอมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ